ของกลุ่มตัวเองก็บอกก็เชื่อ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 แต่ถ้ากลุ่มชนะกลุ่มอื่นก็ต่อว่าต่อขานอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโง่ดักดาน เห็นไหมครับมันจะเป็นโง่ดักดาน เพราะฉะนั้น แม้ว่าจะไม่เคยเชื่อมาก่อน ลองเจาะลึกเข้าไปสิครับทีนี้ ให้หาของจริงความจริง อยู่ในสิ่งที่โคตรเหง้าจักราชสักราชแปลว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายสืบสานมาก็สั่งสอนกันอย่าเชื่อมึงอย่าเชื่อนะมึงอย่าเชื่อนะสิ่งนั้นมึงอย่าเชื่อสิ่งนั้นเราไม่อย่าเชื่อสิ่งนั้น มาถึงวันนี้ ลองกลับขั้วโลกสิครับ นะก็เชื่อแล้วศึกษาสิครับ แต่รู้ สิ่งที่ไม่เคยเชื่อมาก่อนนั้น ถ้าสนใจใฝ่รู้จริงๆก็จะได้กลุ่มปัญญาขึ้นมาใช่ไหมครับ งงไหมฮะถ้าพูดอย่างนี้ ในกลุ่มใหญ่ก็คือเรื่องศาสนานั่นนะครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องรู้เข้าใจ ในในเรื่องราวของศาสนาทุกๆศาสนา อย่างของผมเนี่ยเชื่อแน่นอนนะทุกศาสนา ไม่ใช่เชื่อแบบหลงหลบตานะที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่เชื่อแบบโง่เง่าเต่าตุนนะ โอเคไหมครับ <laughs> ไม่ใช่โง่ไม่ใช่เชื่อแบบโง่โง่เชื่อมั่น นะว่าปลายสุดของศาสนานั้นทุกศาสนาดีหมด ลุงบอกว่าปลายสุดนะครับ เห็นไหมปลายสุดของศาสนานั้นๆสุดยอดของความเป็นสุดยอดทุกๆศาสนา ภาษาลุงคือปลายสุดใช่ไหมครับ ทีนี้ พอเวลากลับมาถึงปลายสุดแล้วถามพูดถึงเรื่องอะไรที่ไหนครับ ปลายสุด ก็นับหนึ่งก็ต้องพูดเรื่องพระศาสดานะครับ พระศาสดาเนี่ยเป็นซีรีส์นะให้ดูเป็นสปีชีส์นะครับ พระศาสดาเนี่ย เขาจะต้องต่อเนื่องเป็น รากเหง้าของเขาโดยเฉพาะนะครับมาเป็นสายเลือดสายโลหิตนะ พระศาสดาเช่น ถ้าหากว่าดูเหมือนว่าเท่าที่ลุงพอจะรู้นะฮะ กลุ่มพระนบีเงี้ย เขาต้องมีสายพระนบีครับใครจะมาแทรกซึมไม่ได้หรอกครับไปดูว่า อ่า แทรกซึมพี่น้องก็แทรกซึมไม่ได้ครับ นะลูกต้องลูกหลานเลยแหละครับลูกหลานสายโลหิตสายเลย ใครจะมาแทรกไม่ได้ใครจะมาแทนไม่ได้ ก็เรียกว่า เหมือนกับน้ำเนี่ยแม่โขงคือแม่โขง แม่น้ำนายคือแม่น้ำนายมันออกไปทางคนละสองด้านเนี่ย นึกออกไหมฮะเจ้าโขงเป็นน้ำนายน้ำนายเป็นโขงไม่ได้นะครับ เหมือนกับแม่น้ำยม ปิงวังยมน่านเราก็เหมือนกันประมาณนะครับ มารวมกันที่นครสวรรค์ มันก็เป็นสายใหญ่เนี่ย ลักษณะหลักคิดต้องคิดกันอย่างนี้ครับ แล้วจะได้สิ่งที่เราไม่เคยเชื่อนะถ้ามีหลักคิดอย่างที่ลุงนำเสนอในขณะนี้ ก็เชื่อว่าก็เชื่อมั่นนะครับว่าอ๋อมันจะไปเจอจุดเดียวกันทั้งหมด เห็นไหมครับ พอได้ไหมครับ อย่างลุงนี่มันได้